สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรในคลิปนี้จะมีเสี่ยอาจารย์นะคะ มีของแม่วาดกับของน้าสินกับของแม่ลักกับของลุงพันธ์นะคะ เอ่อน้าสินลูกสาวฝันว่ามีคนมาบอกให้ซื้อเอาเด้อนะคะ เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะสำหรับแม่วาดแม่วาดฝากให้มาลงให้ เอฟ ซี กับสองตัวหางเดียวคือกันนะคะ เลขตรงกันกับน้าสินนะคะ แล้วก็แม่ลักกับฝันว่ามีคนมาบอกนะคะ มาบอกเป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะ แล้วก็ลุงพันธุ์เป็นเลขสูตรนะคะน้อยๆจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะสี่อาจารย์รวมคลิปเดียวนะคะ
สาวฝันว่าอั่น มีคน ย่างผ่านมาแบบคล้ายๆกับอัน คล้ายๆกับคนมาหา ขายของหิ้วตะกร้าหยังมาหรือว่าหรือว่าอัดกรอบรูปนี่แหมมาแบบนี้ล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าอั่น ที่ลานอยากได้เลขบ่ซื้อโลดเด้อศูนย์สองมาสั่นว่า
อืม
ลูกสาวว่า
ลูกลูกสาวน่ะไอ้ลูกสาวน่ะสินนี่ เป็นคนฝันแม่น แต่ว่าบ่ได้ฝันบ่อยๆ
ครับ
อืม บ่แน่เด้อเนาะเพิ่นฝันแต่มื้อใดนี่
ฝัน พันมือใดนอ เราก็มามาตามมหาลัยเราก็เลยมาบอกพ่อว่า
อืม
ฝัน ฝันว่ามีคนบอกศูนย์สองมาสั่นว่า
อืม
เลยว่าเอ้าศูนย์สองเลขครับพ่อก็เคย ก็เคยซื้ออยู่
บอกแค่สองโตมันบ่น่ะ หางเดียวเลยเนาะ
โอ้สวยสวยสวย
เอาไปมาเจ้าซื้อไปนี่เจ้ามาแบ่งปัน เอฟ ซี นี่
อืม
เจ้าซื้อไปเจ้ามาแบ่งปัน
กันสิ
เจ้าบ่
ผม
บ่แม่นจะซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้วบ่ลูกสาวบอก หางเดียวโคโลนะ
เองก็มาใช้ได้ผมไปอัดลอตเตอรี่มาแล้วเนี่ย หา
แม่นอีหลีโอห้าศูนย์สองอีกต่างหาก คนมาบอกบอกสองตัวหรือสามหรือสามตัวน่ะ
สอง
สองตัวที่ว่าเจ้าซื้อ เอ่อผู้เฒ่าผู้ชายมันบ่มาบอกเฒ่าซ้ำใดถามลูกบ่
บ่บ่ได้ถามครับ
เอาข่อยบ่ทันได้ไทย เอฟ ซี เบิ่งอย่าฟ้าวเอาลงมาข่อยทายนำแน่
เอา เอาจากตัว
เอาอันเดียวนั่นล่ะอันเดียวนั่นแหละศูนย์สองเอามามา
เอาเอาตัวตัวไทาย
โอ้ยหาจะถือรางวัลที่หนึ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแน่หามันเหลืออีก อ่ามันมาเป็นชุดเนาะเลขนะบางที่จะเอามาใบหนึ่งส่วนที่เหลือหาเขาเจ้าเห็นมันเอานำกัน
อันนี้อันนี้ของของลูกสาว
อาสิว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์รางวัลที่หนึ่งอีกสี่หนึ่งอยู่อันสารคามจังซี่เนี่ยค่ะศูนย์ เจ็ดสองห้าศูนย์สองนะคะเว้าบ่เว้าซื่อๆซื้อไว้ อย่าบอกด้วยว่าลูกสาวซื้อแล้วเอามาให้พ่อเก็บไว้
ลูกบอก
อ๋อลูกบอกเจ้าก็เลยซื้อไว้
พ่อก็เลยซื้อไว้
เจ้าบ่ได้เป็นคนฝัน
บ่ได้เป็นคนฝัน
คลิปนี้คลิปนี้เป็นลูกสาวฝัน ลูกสาวน่ะสินฝันฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกบ่นะผู้เฒ่าคือบ่เฒ่า
คนคนประมาณห้าสิบนี่แหล้วท่าน
อืมบ่ทันเฒ่านะผู้ชายแม่นบ่ค่ะ
ครับ ผู้ชาย
อ๋อซ้ำพ่อซื้อหาศูนย์สองนะ
ครับ
อ้าวมันก็หางเดียวนึงเนาะอืม
หาบ่ได้แล้ว
จ้านะคะสัมภาษณ์เลยเพิ่นสิหาเขา
เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นในใต้ดินก็ได้เครื่องค่า
อืม
เลขสองศูนย์มันเป็นเลขปีเกิดผม
ก็บ่แน่เลยนะ อันนี้ลูกสาวเพิ่นเด้อค่ะ ลูกสาวหน้าสินฝันนะคะ ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกให้ซื้อเลขศูนย์สองนะคะ เพิ่นก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งหลักร้อยเพิ่นเอาหาใส่นะคะหาศูนย์สองแต่ว่าความเป็นจริงลูกเพิ่นบอกแค่หางเดียวนะคะ ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกศูนย์สองนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแม่ฝนตกอีกแล้วนะคะ แนวทางของแม่วาดนะคะ แม่วาดฝากมาให้ เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ แม่วาดฝากมา ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ หางเดียวนะคะนะคะ แม่วาดก็จัดไว้แล้วนะคะก็ในคลิปนี้มันก็มีหลายอาจารย์นะคะ มีนาสิน มีแม่วาด มีลุงพันธุ์ มีแม่ลักนะคะ แต่ว่าเลขตรงกันจะมีของนาสินกับแม่วาดตรงกัน ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะคะสำหรับแม่ลักกับลุงพันธุ์จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันนะคะ
โอ้ย
ที่ที่แม่
ทำทาเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะนี่เฮ็ดเป็น
แม่ลักฝันแม่ลักนอนอยู่วัดหรือนอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้าน นอนอยู่เฮียนนำหลานนั่นล่ะ
จ้าจ้าฝันว่าผู้ใดมาบอกก็
ฝันว่ามีมีแต่เสียงบ่เห็นโต
จ้า
เสียงผู้ชาย
เพิ่นว่าจังใดแม่ลัก
ว่าว่าสองหกว่าเสียง
อื
อืมเสียงผู้ชาย
ม
เออ
ผู้ชายที่อายุหลายปานใดเนาะครับ
อ๋อก็บ่
กะว่า
ก็บ่เฒ่าบ่หนุ่ม
อืมคนกลางคนเนาะ
อืม
เออ
ประมาณ
ได้ยินแม่
คนกลางคน
นี้บ่
คงเว้าว่าแม่ลัก
ธรรมดา
อืม
ฝันตั้งแต่ต้องวดฝันเป็นโตนี่แล้วก็พวกหนูสินำหาแม่ลักนี่โอ้ยปกติบ่เห็นแม่ลักง่ายๆเด้อแม่ลักจะอยู่แต่วัดเนาะ
สองหก
อื
ว่าสิล่ะ
ม
วันนี้ก็วันนี้ก็นอนหลับไปอีกก็ฝันว่าได้กิน มีคนมากินเลี้ยงกันหลายหลาย
อยู่เฮียนอยู่เฮียนแม่ลัก
อยู่เฮียนผู้ใด
เนาะจำจำเฮียนบ่ได้
อยู่ในหมู่บ้านนั่นบ่คะ
เอออยู่ในบ้านนั่นล่ะ
เป็นคือเป็นงานบุญนี่บ่
กินตีวงกันกินหลายๆจักเพิ่นเฮ็ดอิหยังล่ะเพิ่นกิน
อืม จะเป็นงานหยัง
เออ
อืมผู้ชายมาบอกบอกสองโตบ่ได้บอกสามโต
บ่
เพิ่นบอกว่าเลขออกแล้วหรือเพิ่นบอกซื่อๆบ่ได้เว้าหยัง
มีแต่เสียงมาว่าสองหกวังซ้ำนี่
อืม
อืม
บ่ได้เว้าความอื่นมีแต่ว่าสองหก
บ่
ซื่อๆ
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
อืม
บอกเป็นโต
มันก็เว่าซ้ำนี่ล่ะ
เว้าเว้าแฮงบ่หรือแบบกระซิบหรือว่าแบบฮ้องมาบอกเลย
มันก็เว้ากันคือเขาเว้ากันนี่ล่ะ
เว้าธรรมดานี่แม่นบ่ครับ
อืม แม่ลักเคยฝันแบบนี้บ่
โอ้ยงวดนั่นแม่งวดอันอันที่อัน มุกเจ้ามาไทยนี่น้องแท่นบอกมันออกกัน หนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งอ่ะนะ
จ้า
เลขข่อยไปออกเลขเล่าหมด
บ่
อืม
มันออกเลขเล่ามันออกหกหกสี่ที่เนาะ
โอ้ยเลขลาวหนูบ่ค่อยสนใจ
นั่นแหละมันออกหมดสุดตัวสามตัว
อืม บ่เคยฝันลักษณะนี้บ่เคยฝันว่ามีคนมาบอกจั่งซี้บ่ ชีวิตนี้แม่ลักเคยฝันแบบนี้บ่ฝันว่ามีคนมาบอกเลขจั่งซี้
มันก็บ่ค่อยฝัน
บ่ค่อยฝันสาเหตุที่หนูถามหนูอยากรู้ว่าฝันว่ามีคนมาบอกจั่งซี้มันออกบ่นี่แหมค่ะหนูก็เลยถามแบบ
เคยเคยฝันบ่มันออกบ่นี่สิครับ
จักมันออกบ่ออก
อืมจำบ่ได้
อืมบ่ได้บ่ได้หัวซาเลย
เราแม่ลักเป็นคนบ่มักเลขเนาะเว้าตรงๆแม่ลักบ่เป็นคนมักเลขอันนี้ที่หนูสอนนี่เพราะว่าแม่กงว่า
อืม
อันหน้าคือบ่ไปสัมผัสแม่ลักแม่ลักฝันได้เป็นโตฝันจะต้องงวด หางเดียวนึงที่ก็พวกหนูสิตั้งกล้อง <laughs> เรื่องของเรื่อง แม่ลักเพิ่นก็บ่อยากเว้าเพิ่นว่ามันฝันหางเดียวฝันน้อยๆ
ฝัน
จักมันสิออกบ่ออก
ฝันกับฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืมฝันบ่หลาย
ก็ได้ยินแต่ว่า สองหกซ้ำนี่ล่ะ
อืม
อืม
มันเป็นตตีลังกาเป็นสองเก้าบ่คุณลุง
ปกติ นี่เพิ่นเห็นสองหกว่าสองหกสิว่าสองหกบ่
เนาะ
จักแล้ว
อ่ะสองหกประโยคนึงน่ะมันจะเป็นหกหกเพราะว่าหกสองตัว
อืม อันนั้นเป็นไปได้
แต่ว่าสองเก้านี่บ่คือดอกมันจะไกลกันโพดเนาะ
สองหก บ่บ่บ่คือ แม่น
อาจจะเป็นสองเอ่ออาจจะเป็นหกสองตัว
มันจะเป็นก็เป็นได้คือหกหกเพราะว่าสองหกนี่คือหกสองตัว
เป็นจังไดก็แล้วแต่สิว่าเอาแล้ว
เป็นความฝันเนาะ อืม เป็นความฝันเขาก็เอา
แม่ลักเพิ่นเป็นคนบ่เว้าหลายแล้วอีกอย่างหนึ่งฝันหน่อยคักให้เพิ่นว่าฝันหน่อยๆบ่อยากเว้าหลายเลขมันมีแค่หางเดียวเนาะ
เพื่อ ฝันหน่อยหลายจนสิบ่เว้าพุ่นนี้มันรักก็ได้
เพิ่นบ่อยากเว้าเพิ่นว่ามันหน่อยจักมันสิออกบ่ออก
เพิ่นย่านบ่เข้ากับพ้องกันเด้อครับเด้อเพิ่นก็ มาได้เพิ่นก็ให้แต่ตัวเดียวนี่ล่ะคู่เดียว
ไอ้ย่านมันบ่คิวก็ย่าน
ย่าน
หมูเสียเงินนำหลาย
เพิ่นมักเพิ่นก็จัดบ่มักเพิ่นก็เบิ่งซื่อๆนะคะแม่ลักเพิ่นเพิ่นบ่อยากเว้าเพิ่นย้านมันบ่ออกย้านหมู่เสียเงินนำนะคะ
เอา ขึ้นอยู่กับผู้มักดอกนะครับ
เอฟ ซี ทั้งสองเฮามีแต่คนดีบ่ว่าดอก นะคะเป็นแค่แนวทาง
เพิ่นเข้าใจอยู่นะครับ
ผู้ชายเป็นผู้บอก ว่ามันหาสองหกบ่ลุง
หืม
เสียงผู้ชายแม่นบ่ ถ้าตีเป็นเลขสามตัวนี่
นี่บอกมาใกล้ไหล
เอา ทางกัน สามบ้าพุ่นเด้
บ่แมนบ่แมนจังสั้นบอกมาใกล้เลขรถอีดำไหลสันดอก
อ๋ออ๋อรถรถลุงรถลุงอืมลุงพันธุ์มาหามาแท้พี่น้องเอ้ยเอา
อืม
<coughs> สรุปนะคะ เปิ้นให้เลขวิ่งเลขแลนสามารถวิ่งได้บนล่างมีห้ากับสองเน้นที่เลขห้านะคะ สายวิ่งสายแลน จับคู่ให้สองหาสามหาสี่หาหกหา หกหาเป็นตัวกันตัวเน้นคือสามหานะคะ เลขสามตัวลุงเราให้มาหางเดียวคือหกสามห้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ได้สลากกินแบ่งจากใบแล้วลุง
หลาย ซื้อ ซื้อวังหัน
งวดนี้ไหมงวดงวดที่
บ่ได้ซื้อจักใบเลย
อ๋อที่สนับสนุนเอกชนบ่
โอ้สนับสนุนก็บ่หลายอยู่เซาซื้อหลาย
อืมมันเลข
เซาเล่นหลาย
เลขหกโตวมันถือยากเนาะ สองโตวแบบพอ
เอาวังหัน ซื้อนี่
อืม
ศูนย์แปดศูนย์เนาะ
ศูนย์แปด
มันออก มันออกกัน ซื้อเลขหลังนี่เนี่ยมันออก
จ้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะโอ
แม่นออกศูนย์เจ็ดศูนย์
้ เสียหายได้จักตัวคู่กับอะไรเนาะตัว
จ้าเลขเลขสลากกินแบ่งบางครั้งก็ถูกยากยาก ถูกยากแล้วก็ซื้อเอกชนเนาะ